ช่อง Sanonoi Story ขอมอบความสนุกส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องเจ้านางบุญน้อย ขออวยพรให้ทุกท่าน ประสบพบเจอกับความดีไม่มีความทุกข์ทั้งปวง คิดสิ่งใดขอให้สำเร็จสมปรารถนา เงินทองกายกองเต็มทั่ว มีเงินมากมายล้นตัว ร่ำรวยมั่งมี และขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ณ เมืองแห่งหนึ่งซึ่งมีประชากรมากมาย เจ้าเมืองแห่งนี้มีพระชายาห้าคน และพระมเหสีหนึ่งพระองค์ มเหสีมีนามว่าจันทร ท่านเจ้าเมืองนั้นยกจันทรให้ขึ้นเป็นมเหสีก็เพราะว่า ในบรรดาเหล่าพระชายาทั้งหมด มีเพียงจันทรเท่านั้นที่ดูแล้วราษฎร รักใคร่นางที่สุด และอีกทั้งนางนั้นยังวางตัวดีเยี่ยม แต่พระมเหสีจันทร ถึงจะมีบุญได้เป็นถึงมเหสีของท่านเจ้าเมือง แต่นางก็ไม่เคยได้รับความรักจากท่านเจ้าเมืองเลย นางถูกละเลยมาโดยตลอด ด้วยความที่จันทรเป็นหญิงงามน้อยกว่าเหล่าบรรดาพระชายาทั้งหมด และเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา ท่านเจ้าเมืองจึงนำนางยกขึ้นไว้บนหิ้งเท่านั้น แต่แล้ววันหนึ่งเหล่าบรรดาพระชายาที่ทำให้ท่านเจ้าเมืองต้องหงุดหงิดพระทัย พระองค์ก็มาหาพระมเหสีจันทร แล้วมาร่วมหลับนอนด้วยทุกครั้ง เอาอีกแล้วเหรอเพคะเจ้าพี่ เวลาหงุดหงิดพวกนางนางทั้งหลาย จึงมาหาน้อง เจ้าพี่ทรงรักน้องบ้างไหมเพคะ ยายจึงพูดเช่นนั้น หากไม่รักเจ้า ข้าจะยกให้เจ้าเป็นมเหสีได้อย่างไร ชอบพูดให้หงุดหงิดอยู่เรื่อย ข้าไปดีกว่า ไปนั่งสนทนากับพวกเหล่าอำมาตย์สนุกและมีความสุขกว่าตั้งเยอะ มเหสีจันทรมีใบหน้าที่เศร้าใจ ท่านเจ้าเมืองมาร่วมหลับนอนกับพระมเหสี แล้วก็ได้ยินคำพูดที่ทำให้ตนหงุดหงิด จึงรีบออกไปจากตำหนักมเหสี เพื่อไปพูดคุยกับเหล่าบรรดาอำมาตย์ ปรึกษาหารือกันเรื่องบ้านเมือง ฮ่าฮ่าฮ่า สนทนากับพวกเจ้าสนุกกว่าตั้งเยอะ เหล่าบรรดาเมียเมียของข้ามีแต่เรื่องทำให้ข้าปวดหัว พระเจ้าค่ะ วันเวลาผ่านไป มเหสีจันทรได้มีอาการแปลกๆ พระมเหสีทรงเป็นอะไรมากไหมเพคะ ให้หม่อมฉันไปตามหมอหลวงให้ไหมเพคะ ก็ดีเหมือนกันจ้ะ คุณเท้า ช่วยไปตามหมอหลวงให้ข้าทีนะ ข้ารู้สึกไม่ค่อยดีเลย เพคะพระมเหสี ทรงรอสักประเดี๋ยวนะเพคะ ทันใดนั้น คุณท้าวก็ไปตามหมอหลวงมาตรวจดูพระอาการของมเหสี ก็ทรงได้รับรู้ว่านางตั้งท้อง ทรงมีครรภ์พระเจ้าค่ะ ท่านเจ้าเมืองรีบมาดูที่ตำหนักของพระมเหสี น้องกำลังตั้งครรภ์หรอกหรือจันทร พี่ดีใจเหลือเกิน ตอนนี้พี่ก็มีบุตรชายแล้ว พี่อยากจะได้บุตรสาวสักคน หม่อมฉันทรงบังคับไม่ได้หรอกเพคะ ว่าลูกที่จะออกมาเป็นหญิงหรือชาย พระองค์ทรงอย่าคาดหวังไปเลยนะเพคะ ไม่ได้นะ หมอหลวง เจ้าจงทำอย่างไรก็ได้ให้มเหสีได้บุตรธิดามาให้แก่ข้า ไม่เช่นนั้นหากเป็นบุตรชาย ข้าจะไม่ยินยอมรับในตัวบุตรคนนี้เป็นอันแน่ พระเจ้าค่ะ มเหสีจันทรถึงกับส่ายหน้า แต่ก็ไม่สามารถโต้แย้งอะไรได้เลย เพราะนางนั้นรู้จักพระสวามีของตนเป็นอย่างดี หากต้องการสิ่งใดก็ย่อมเอาให้ได้อย่างที่ตนต้องการ พระมเหสีเพคะ ถ้าบุตรในครรภ์คลอดออกมาเป็นธิดาจะเกิดอันใดขึ้นหรือเพคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าก็จะยอมรับในสิ่งที่เจ้าพี่ตัดสินพระทัย แต่ว่า เจ้าก็รู้นี่คุณท้าว คำว่าแต่ไม่มีสำหรับเจ้าเมือง ทุกคนต่างก็รู้กันดี เพคะ หม่อมฉันได้แต่ภาวนาให้บุตรในครรภ์เป็นพระธิดานะเพคะ ขอบใจเจ้ามากนะ และแล้วก็ถึงวันที่มเหสีเจ็บท้องอย่างหนัก ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที พระมเหสีจะคลอดแล้ว ใครก็ได้อยู่แถวนี้ ไปตามหมอหลวงมาแล้ว คุณท้าวเป็นอย่างไรบ้าง เมียข้าใกล้คลอดแล้วหรือยัง เพคะท่านเจ้าเมือง ในระหว่างที่นางกำนัลไปตามหมอหลวง พระมเหสีกำลังปวดท้องอย่างหนัก คร่ำครวญล่ำไห้ แต่แล้วในที่สุดหมอหลวงก็มาถึงที่ตำหนักโดยเร็ว พระมเหสีทรงทนอีกนิดนะเพคะ ใกล้จะออกแล้ว กลั้นหายใจอีกสักนิดนะเพคะ จนเวลาผ่านไปครู่หนึ่ง คลอดแล้ว คลอดแล้วเพคะ โอ้ย โอรสน้อยผู้น่ารักน่าเอ็นดู ได้กำเนิดออกมาแล้วเพคะท่านเจ้าเมือง เจ้าว่าอย่างไรนะ พระโอรสน้อยเพคะท่านเจ้าเมือง ชะ ข้าบอกแล้วไงว่าต้องการเป็นบุตรธิดา เหตุใดจึงเป็นพระโอรส เจ้าพี่จะทรงโทษใครได้กันเล่าเพคะ บุตรอยู่ในครรภ์ผู้ใดจะสามารถเห็นได้ว่าเป็นธิดาหรือพระโอรส ข้าไม่ยินดี รับโอรสผู้นี้เป็นอันขาด จะทรงทำเช่นไรหรือเพคะ โหรหลวงได้บอกแล้วว่า หากมีพระโอรสอีกคนเป็นกาลกิณีต่อบ้านเมือง มีได้แค่เฉพาะธิดาเท่านั้น เจ้าพี่จะทรงเนรเทศบุตรของเราอย่างนั้นหรือเพคะ พี่ให้น้องตัดสินใจเองนะ พระมเหสีเมื่อได้ยินเช่นนั้น ก็มั่นใจได้ทันทีว่าคำพูดของท่านเจ้าเมือง ต้องการให้โอรสน้อยออกไปจากบ้านเมืองแห่งนี้ พระมเหสีทรงใจเย็นก่อนนะเพคะ คุณเท้า ไม่เป็นไรหรอกนะ เจ้าอยู่ที่นี่เถิดหนา ข้าจะพาลูกของข้าไปเอง ในที่สุด พระมเหสีก็ออกเดินทางไปพร้อมกับพระโอรสน้อย และได้ฝากคุณเท้าไปบอกท่านเจ้าเมือง หลังจากที่ตนนั้นออกไปจากเมืองพ้นแล้ว เป็นจริงดังนั้นเพคะท่านเจ้าเมือง พระมเหสีกับโอรสน้อย ทรงตัดสินใจที่จะออกไปแล้วเพคะ จันทร เอาเถิด ข้าก็ยังมีโอรสของข้าอยู่แล้ว แถมยังมีเมียที่เหลืออยู่อีกตั้งห้าคน ไม่มีมเหสีสักคนคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่ว่า เจ้ากล้าแต่ว่าอย่างนั้นหรือคุณเท้า ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนสนิทของมเหสีจันทร แต่ข้าคือเจ้าเมืองที่ปกครองเมืองแห่งนี้อยู่ เจ้านี่อาจกล้ามาขัดคำสั่งข้าหรือ หาไม่ได้เพคะ งั้นก็รีบออกไปเสียก่อนที่ข้าจะโมโห เพคะเพคะท่านเจ้าเมือง เหล่าบรรดาพระชายาอีกห้าคน ซุบซิบนินทาพระมเหสีจันทร บางคนก็สมน้ำหน้า ส่วนบางคนก็รักพระมเหสีเหมือนครอบครัวเดียวกัน แต่แล้วก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ เว้นเสียแต่ว่าท่านเจ้าเมืองจะให้คนออกติดตามหาลูกและเมียกลับคืนมา แต่ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะท่านเจ้าเมืองทรงตัดสินพระทัยแล้ว ว่าจะไม่ตามหาลูกเมีย จะปล่อยให้นางไปใช้ชีวิตตามที่นางต้องการ ตัวท่านเจ้าเมืองเองนั้นไม่ยอมรับในตัวพระโอรสน้อยพระองค์นี้ ลูกเอ๋ย เราไปอยู่ด้วยกันนะ แม่จะเลี้ยงดูเจ้าเอง เรากลับไปอยู่บ้านของแม่กันเถิด ถึงจะเป็นเพียงเรือนหลังเล็กกระท่อมหลังน้อยๆ มันก็คงจะมีความสุขกว่าอยู่ที่นี่ เพราะหากถ้าพ่อเจ้าไม่ยอมรับเจ้าแล้ว แม่ก็ไม่มีความสุขที่จะอยู่ที่นี่เช่นกัน มเหสีจันทรเดินทางออกจากเมืองมาจนถึงชุมชน จึงได้หยุดที่กระท่อมหลังหนึ่ง แม่จันทร เอ้ย พระมเหสีจันทรทรงมาทำอะไรหรือเพคะ ฉันไม่ได้เป็นพระมเหสีแล้วจ้ะป้าสวย ท่านเจ้าเมืองไม่ทรงยินดีรับพระโอรสของพระองค์ อย่างนั้นลือ โธ่ ทำไมเองจึงมีบุญน้อยเหลือเกินนะจันทร ช่างมันเถอะจ้ะ เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว หากอยู่ในวังโดยที่ไม่มีบุตรชายของฉัน ฉันก็คงจะอยู่ไม่มีความสุขเช่นกัน นั่นสินะ เราเป็นแม่นี่นา ลูกเราอยู่ที่ไหนเราก็ต้องอยู่ที่นั่น เป็นข้าข้าก็เลือกลูก เริ่มต้นชีวิตใหม่เถิดนะ หมดทุกข์หมดโศกเถอะนะจันทร ขอบใจป้าสวยมากนะจ๊ะ หญิงสาวได้ใช้ชีวิตอยู่ที่กระท่อมหลังเก่า เป็นบ้านเก่าของตน ตอนนี้เธออยู่กับลูกสองคน พ่อและแม่เธอตายจากไปนานแล้ว จันทรเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียว หาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรง ด้วยการขายขนมปากหม้อ เธอนั้นตัดสินใจทำขนมปากหม้อ ได้สูตรมาจากในวัง นำมาขายที่หน้าบ้านของตน เพราะแถวนี้บ้านของจันทรนั้น ถึงจะเป็นที่ชนบท แต่ก็มีผู้คนพลุกพล่าน แล้วก็ชอบมาซื้อหาข้าวของกันจำนวนมาก จันทรมีของมีค่าติดตัวมาจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นของตัวเธอเอง จึงนำไปขายไว้ทำทุน หลังจากนั้นเธอก็ขายขนมปากหม้อ เลี้ยงดูลูกน้อยจนเติบใหญ่ แม่ครับ ลูกไปเล่นบ้านเจ้าแก้วนะ จ้ะลูก รีบๆไปรีบๆกลับนะ อย่ากลับมืดค่ำมากนักล่ะ ครับแม่ เอาปากหม้อไปฝากแม่ของเจ้าแก้วด้วยล่ะ อาลูกไปเถิด จันทรตั้งชื่อบุตรชายของเธอว่านายบุญ เพราะลูกของเธอนั้นเป็นถึงพระโอรส ท่านเจ้าเมือง ถึงต่อให้จะถูกเนรเทศออกจากพระราชวัง แต่เธอนั้นก็ไม่ได้สนใจกับชีวิตที่เคยสุขสบาย ผู้คนที่นี่บางคนก็ชอบขอจันทร แต่บางคนด้วยความอิจฉาริษยาที่เมื่อก่อนจันทรได้เคยเป็นถึงพระมเหสี พวกเขาจึงคุยในทางเสียๆให้หาย ว่าจันทรเป็นหญิงไม่ดีจึงถูกขับไล่ บางก็ว่าแอบมีชู้จนท่านเจ้าเมืองจับได้ และนายบุญนั้นก็คือลูกชู้ แต่นางจันทรนั้นก็ไม่เคยสนใจในสิ่งที่ผู้คนพูด เพราะเธอนั้นไม่เคยบอกเรื่องนี้ให้กับนายบุญลูกของตนได้รับรู้ ว่าเขานั้นมีพ่อเป็นใคร เวลานายบุญถามถึงพ่อ จันทรก็มักจะปฏิเสธ หรือพูดจาบ่ายเบี่ยง เพื่อไม่อยากให้ลูกนั้นพูดกล่าวถึงผู้เป็นพ่อ แล้วมีปมในใจ ว่าพ่อนั้นรังเกียจรังงอน เธอพร่ำสอนลูกชายคนนี้เป็นอย่างดี จนกระทั่งนายบุญนั้นได้ไปร่ำเรียนวิชามวย จากพ่อของเจ้าแก้วก็คือพ่อของเพื่อนนายบุญ นายบุญนั้นร่ำเรียนวิชามวยจนทำให้เขานั้นเก่งกาจมากความสามารถ วันหนึ่งที่พระราชวังได้จัดพิธีเปรียบมวยขึ้น หนึ่งในนั้นก็จะมีพระโอรสของท่านเจ้าเมือง ที่ขอพระบิดาตนมาเปรียบมวยกับประชาชน และผู้ที่ต้องการอยากจะร่วมงาน นายบุญไม่กล้าบอกแม่ให้รับรู้ ว่าตนอยากจะไปเปรียบมวยที่พระราชวัง เพราะแม่เคยสั่งห้ามไว้เสมอว่า ห้ามลูกไปที่นั่นเด็ดขาด ถึงแม่จะไม่ได้อธิบายอะไรมากมาย แต่ตัวนายบุญนั้นก็ไม่เคยคิดจะถาม เพราะกลัวแม่จะอึดอัดในคำตอบ ตนจึงแอบไปสมัครเปรียบมวยที่พระราชวัง จนในที่สุดการประลองมวยก็เกิดขึ้น ผ่านไปจนแล้วจนเล่า หลายต่อหลายคู่ จนกระทั่งมาถึงคู่สุดท้าย เพราะนายบุญจับฉลากได้เปรียบมวยกับพระโอรส บุตรของท่านเจ้าเมือง นายบุญมีอาการเกรงๆ แต่พระโอรสนั้นได้บอกกับนายบุญไปว่า คิดซะว่าข้าเป็นคู่แข่งของเจ้า อย่าคิดว่าข้าคือพระโอรส บนเวทีมวยนี้มีแค่นักมวย เราสองคนที่ต้องแข่งขันกันเท่านั้น เข้าใจใช่ไหมนายบุญ เข้าใจแล้วพระเจ้าข้าพระโอรส นายบุญก็ได้ขึ้นสังเวียนเปรียบมวยกับพระโอรส ทั้งคู่สูสีกันมาโดยตลอด จนในที่สุดเมื่อยกสุดท้าย พระโอรสได้พ่ายแพ้กับนายบุญไป หมดยก นายบุญเป็นฝ่ายชนะการประลองมวยในครั้งนี้ ไม่ได้นะ ถ้าโอรสของข้าจะพ่ายแพ้ให้กับชาวบ้านสามัญชนจนๆอย่างเจ้า ไม่ได้หรอกนะนายบุญ หาไม่ได้พระเจ้าข้า ท่านเจ้าเมือง กระหม่อมทำตามที่พระโอรสสั่ง ทหาร นำตัวนายบุญไปโบยบัดเดี๋ยวนี้ หยุดนะ ใครห้ามแตะต้องลูกของฉันเป็นอันขาด แม่ บุญเป็นอย่างไรบ้างลูก ถ้าพระองค์จะสั่งโบยลูกของดิฉัน ก็เอาตัวของดิฉันไปแทนเถิดเพคะท่านเจ้าเมือง จันทร จันทรน้องยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม หมายความว่านายบุญนี้คือพระโอรสของเราอย่างนั้นหรือ ใช่นะสิเพคะท่านเจ้าเมือง พระโอรสของท่านเจ้าเมืองที่ทรงรังเกียจนักรังเกียจหนา หากคิดจะสั่งโบยลูกของหม่อมฉัน พระองค์ทรงจับหม่อมฉันไปโบยแทนเถิดเพคะ หม่อมฉันยอมตายแทนลูก ทหาร ปล่อยตัวนายบุญบัดเดี๋ยวนี้ ถือว่าเจ้ายังมีโชคดีนะนายบุญ ที่มเหสีจันทรมาช่วยชีวิตเจ้าไว้ แม่ แม่คือพระมเหสีจันทรหรือจ๊ะ แม่ขอโทษนะลูก ที่ต้องปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ นะลูกนะ อย่าโกรธแม่เลยนะ แม่กลัวว่าลูกจะเสียใจที่พ่อของเจ้าไม่ยอมรับในตัวเจ้า ไม่เป็นไรเลยครับแม่ อย่างน้อย ผมก็มีแม่ที่รักผมและไม่เคยทอดทิ้ง ผมรักแม่นะครับ จากนั้นสองแม่ลูกก็ได้เดินทางกลับไปยังบ้านของตน ต่อไปนี้ลูกอย่าทำอย่างนี้อีกนะลูก แม่เคยสั่งห้ามลูกแล้ว ว่าห้ามไปแถวพระราชวังเด็ดขาด แม่กลัวว่าลูกจะมีอันตราย จ้ะ ลูกจะเชื่อฟังแม่ ต่อไปนี้ลูกจะไม่ทำให้แม่ต้องเสียใจอีกแล้วนะจ๊ะ นายบุญนั่งลง แล้วกราบที่ตักแม่ แล้วกล่าวคำขอโทษที่ตนทำให้แม่ต้องเป็นห่วงและเป็นกังวล ไม่เชื่อฟังคำแม่ หลังจากนั้นสองแม่ลูกก็ได้ใช้ชีวิตกัน ด้วยการขายขนมปากหม้อเช่นเดิม นายบุญก็ร่ำเรียนวิชามวย แต่ก็ไม่คิดที่จะไปเปรียบมวยที่ไหนอีก ได้แต่ร่ำเรียนมาไว้เพื่อป้องกันตัวเท่านั้น ท่านเจ้าเมืองเสด็จ ทุกคนต่างก้มหน้าก้มตา ลุกขึ้นเถิด จันทร ข้ามารับเจ้ากับลูกกลับเข้าพระราชวัง กลับไปอยู่ด้วยกันเถิดนะ ตอนนี้พระโอรสลูกของน้องสองได้เสียชีวิตแล้ว บัดนี้พี่ไม่เหลือพระโอรสไว้ปกครองเมืองอีกต่อไปแล้ว จันทร หม่อมฉันมีสิทธิ์ที่จะพูดหรือเรียกร้องสิทธิ์ได้ไหมเพคะ เจ้าว่ามาเถิดต้องการสิ่งใด ท่านทรงพูดแล้วอย่าคืนคำนะเพคะ เป็นดังนั้นข้าไม่มีทางคืนคำเป็นแน่ ข้าคือท่านเจ้าเมืองนะ หม่อมฉันกับลูกขอพระราชทานอนุญาต ไม่ขอส่งกลับไปอยู่ในพระราชวังเพคะ ท่านเจ้าเมืองเสียหน้าและรู้สึกผิดเป็นอย่างมาก เพิ่งจะมาเห็นคุณค่าของพระโอรส ก็ตอนที่พระองค์เสียพระโอรสคนโต นางจันทรจึงไม่อยากให้บุตรชายของตนนั้นไปเป็นตัวสำรองของใคร เพราะที่ผ่านมาท่านเจ้าเมืองก็ไม่เคยเหลียวแล ไม่แม้กระทั่งเยื่อใยที่มอบให้แก่ตนและบุตรชายเลยสักนิด จนในที่สุด ในเมื่อท่านเจ้าเมืองได้ตรัสไว้แล้ว แล้วก็พูดออกปากแล้วว่าตนจะไม่มีทางคืนคำ ท่านเจ้าเมืองจึงต้องยอมปล่อยให้จันทรและพระโอรสของพระองค์ ได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่ตนทั้งสองต้องการ บัดนี้ด้วยความรู้สึกผิดของท่านเจ้าเมือง ท่านจึงมอบข้าวของมีค่าและของกำนัลมากมาย พร้อมกับปลูกเรือนหลังใหญ่โตโออาจ มอบให้เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายแก่นางจันทร และพระโอรสของตน ตั้งแต่บัดนั้น ท่านเจ้าเมืองก็ไม่ได้มาที่บ้านของจันทรอีกเลย ส่วนพระโอรสหรือนายบุญก็ได้อยู่กับนางจันทรผู้เป็นแม่กันอย่างมีความสุขที่แห่งนี้ตลอดไป จบแล้วนะคะ Sanonoi Story ขอขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องเราเสมอมา ขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่างนี้ตลอดไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์ เพื่อให้เราได้มีนิทานดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง และมามอบความสนุกให้กับทุกท่าน ตั้งแต่นี้ตลอดไปนะคะ ขอขอบคุณค่ะ